สวัสดีครับอยู่กับ FlyingDuckMan เหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact ครับ วันนี้พามาเรื่องหมาหมากับใน map อินาซึมะนะครับ อันแรกคือในหมาในโรงน้ำชานะชิบะนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปข้างหลังเคาน์เตอร์ที่น้องหมาอยู่เนี่ย มันจะมีหีบสมบัติที่เราสามารถเก็บ mora ได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น mora นะครับ ก็ ใครที่พลาดไปไม่ทราบก็จริงๆก็ไม่ได้ใช้คำว่าพลาดเนอะสามารถเข้าไปเอาได้ครับ ส่วนไม้กันนะครับ เป็นหมาที่เราให้ปลดความความความสำเร็จฮะเราตัวเราเก็บกุญแจโลหะตามภาพเลยนะครับ แล้วก็แค่มาไข กรงหมาตัวนี้แล้วได้ความสำเร็จมาแล้วครับ ทีนี้กิมมิคเล็กๆของน้องหมาตัวนี้คือน่ารักมากฮะ ถ้าเราเดินตามน้องหมาไปสักพักหนึ่งฮะน้องหมาพา มันจะพาเราไปที่หีบสมบัติสีทองนะฮะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่ คนสร้างเกมสร้างขึ้นมาให้เรามีความสนุกกับ enjoy กับตัวสัตว์นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปสั้นๆ ไม่เกินนาทีเหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันครับ